สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องบรรยากาศตอนบ่ายๆของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมครับพี่น้องเนาะครับมีแนวทางเลขลาวพัฒนาครับผมมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคือเก่าครับพี่น้องเนาะครับผมครับคลิปนี้ก็เป็นเลขของพี่สาวเกาหลีครับผมเลขวิ่งแล้วก็เลขผู้ใหญ่ลึกลับครับพี่น้องเนาะเลขผู้ใหญ่ลึกลับจับให้ครับผมครับหลังจากที่เดินดีครับผมมาต่อเนื่องกะหมวดว่หันกะมาลุดอีกครับพี่น้องเนาะครับผมแนวทางลาวพัฒนากะเป็นธรรมดาเด้อครับพี่น้องมานำเสนอเป็นอ่าเพียงแนวทางจังใดกะพิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะครับมีเขามีหลุดงวดนี้กะลองเบิ่งครับพี่น้องครับผมอย่าเผลออย่าผลาดเลขเพิ่นเป็นเลขวิ่งครับแล้วกับผู้ใหญ่ลึกลับเพิ่นกะจับคู่ให้คือเก่าครับพี่น้องเนาะครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนาพี่สาวเกาหลีกับผู้ใหญ่ลึกลับนำเชียร์พารวยกะขอขอบพระคุณครับผมทั้งสองสำนักที่มีเมตตาแนวทางครับผมส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศหลังจากฝนตกมาได้หมู่บ้านนี่ครับผมก็เลยอยากจะมาถ่ายทงไฮ่ทงหน้าสู่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งครับผมเขาก็กำลังสิปงครับพี่น้องเนาะเพิ่นว่านไว้ครับผมครับบ่ได้ดำครับพี่น้องเนาะบ่ได้ตกกาดำคือยังที่ผ่านมาครับผมครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นการลดขั้นตอนครับผมลดขั้นตอนการทำนาไปครับซุมื้อนี้ก็เห็นหลายๆหม่องเพิ่นก็ใส่วิธีไถแล้วก็ปั้นแล้วก็มาว่านเอาครับพี่น้องเนาะว่านเข่าเอาครับหลังจากนั้นก็มาทำการใส่รถเกี่ยวครับผมครับยุคสมัยเปลี่ยนไปครับผมผลผลิตก็ได้บ่แตกต่างกันครับพี่น้องเนาะครับผมลดต้นทุนในการอ่าใช้แรงงานบ่ว่าสีดำครับผมบ่ว่าจิลกกาครับผมเปลี่ยนไปแล้วเอาครับพี่น้องครับผมบ่ไรพี่น้องกะจิอยากฟังเลขแล้วเนาะพี่น้องเนาะอยากเบิ่งเลขแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม ลาวพัฒนาพี่สาวเกาหลีกับผู้ใหญ่ลึกลับงวดวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมครับพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันเลยครับเอาครับพี่น้องครับผมนี่ก็คือลาวพัฒนาของพี่สาวเกาหลีกับผู้ใหญ่ลึกลับเด้อครับผมครับงวดวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมครับพี่น้องเนาะครับพี่สาวเกาหลีเพิ่นให้ห้ากับสี่เด้อครับพี่น้องห้ากับสี่ครับผมครับสำหรับเลขผู้ใหญ่ลึกลับเพิ่นก็จับให้ก็จะมี แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สามสี่ครับผมแล้วก็แปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าและสามห้าครับกันเบิ้ลสี่สี่ห้าห้าครับสำหรับเลขตัวเน้นตัวชอบของเพิ่นก็มีแปดสี่เก้าสี่สามสี่ครับผมแปดห้าและก็สามห้าครับพี่น้องเนาะนี่แหละครับผมงวดนี้เพิ่นได้ห้ากับสี่ครับพี่น้องครับห้ากับสี่พิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องวันนี้ก็ลมแห้งจักหน่อยครับว่างหันกับผ้าพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งไห้เบิ่งหน้าครับผมครับเอานี่แหละครับห้ากับสี่เด้อครับพี่น้องครับเปรียบเทียบหลายๆสำนักครับพี่น้องครับผมตัวเด่นตัวชนครับกันเบิ่นน้ำเด้อครับพี่น้องวันศุกร์นี้สี่สี่ห้าห้าครับผมกันเบิ้ลด้วยครับเอาครับพี่น้องครับผมกับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับผมเลขพี่สาวเกาหลีครับผมหรือว่าจะเป็นเลขผู้ใหญ่ลึกลับจับให้ครับผมพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโศกเสี่ยงดวงเบิ่งประกอบหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์ครับพี่น้องเนาะครับผมประกอบเบิ่งเอาที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอตั้งแต่เช้ามาครับผมเก็บเป็นข้อมูลไว้เด้อครับพี่น้องครับผมเป็นข้อมูลตัวเด่นตัวชนครับเลขเพิ่นกับบ่หลายหางแล้วครับพี่น้องเนาะเพิ่นสิจับอยู่ประมาณนี้ครับผมผู้ใหญ่ลึกลับเพิ่นก็สิจับให้สิบหางครับพี่น้องครับผมครับถ้าเข่าก็เข่าตรงๆเลยครับพี่น้องเนาะครับพี่สาวเกาหลีเพิ่นก็ว่างเลขปิงไว้ให้ครับงวดนี้ก็ห้ากับสี่ครับผมพิจารณาเบิ่งเอาห้ากับสี่ครับห้ามาห้าอะไรครับพี่น้องเนาะสี่มาสี่อะไรก็ไปเบิ่งเปรียบเทียบกับผู้ใหญ่ลึกลับนะครับพี่น้องนะครับผมครับก็เป็นแนวทางอีกสำนักหนึ่งที่พี่น้อง เอฟ ซี รอคอยครับแล้วก็เหลืออีก วี ไอ พี พี่ประกายด้วยครับผมภาคหลังนี่เพิ่นก็รู้สึกว่าสิ หลุดเนาะพี่น้องเนาะจังใดกะ ลองเบิ่งมื้อนี้ครับผมครับ ลองเบิ่งมื้อนี้ครับผมเพิ่นจะ อ่างัดที่เด็ดหยังมาครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับ เลข อ่า วี ไอ พี พี่ประกายตอนเย็นๆครับพี่น้องเนาะจังใดกะมาตามกันต่อสู่กันต่อเช่นเคยครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศอยู่ทงหน้า บ่ฮ้อนปานใดครับพี่น้องมื้อนี้ครับผมพ่อ พ่ออยู่ได้ครับผมมีลมอากาศก็ชุ่มชื่น เอาครับผมไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะครับผม ไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งพี่สาวเกาหลีกับผู้ใหญ่ลึกลับครับ เอามาเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะ เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งลาวพัฒนาพี่สาวเกาหลีครับผมและผู้ใหญ่ลึกลับ ครับ นี่แหละครับ วิ่งบนล่างห้ากับสี่ครับผมพี่สาวเกาหลี ครับ ผู้ใหญ่ลึกลับก็มีแปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่แล้วก็สามสี่ครับผม แปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้า สามห้าครับ การเบิ้ลในเด้อครับพี่น้องสี่สี่ห้าห้าครับผม นี่แหละครับ พิจารณาเป็นแนวทาง ครับ เอาก็ตามมาให้พี่น้อง เอฟ ซี หลายสำนักครับพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ้งตัวเด่นตัวชนตัวจับคู่ครับผม เย็นๆกะล่ออีกสำนักหนึ่งเด้อครับผม วี ไอ พี พี่ประกายครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับ พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเอาเด้อครับพี่น้อง กับก็เหลืออีกสำนักหนึ่งก็คือพี่ประกายครับพี่น้องเนาะ วี ไอ พี พี่ประกายเม็ดเดียวเช่นเคยครับพี่น้องครับ ท้ายคลิปนี้ครับนำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมรับฟังแนวทางที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอลาวพัฒนา ครับงวดวันที่ยี่สิบหกนี้ก็ขอให้ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีครับผม สวัสดีครับ